สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang
คาถาเดชพญาครุฑ ของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วท่องว่า อะหังครุฑโธ อาคโตอัสมิ นาคราเชอเปหิ อุทังนาโคเชโถครุฑโธ พุทธังธัมมังสังฆังสรณังอิติ คาถานี้ให้สวดบูชาภาวนาทุกวัน จะไปที่ครั่นครามยำเกรงแก่คนทั้งหลายเป็นมหาอำนาจดีนักแล
และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ